วัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับอยู่ในเกมที่ชื่อว่า Call of Duty Black Ops หก นั่นเองคุณผู้ชมครับเป็นเกม Call of Duty ภาคใหม่นั่นเองเดี๋ยวเรามาชมบรรยากาศภาพกราฟิกในเกมกันครับโอเคครับผมนะตอนนี้เราอยู่ในบรรยากาศตัวเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ Call of Duty ภาคที่ หก นั่นเองคุณผู้ชมครับนะสำหรับตัวนี้นะครับก็เป็นเกม พี ซี นะครับที่เปิดให้ทดลองเล่นนะครับถึงวันที่ เก้า กันยายนนี้นั่นเองคุณผู้ชมครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวเซตอาวุธนะครับที่สามารถทำการเลือกได้อันนี้จะเป็นภาพบรรยากาศภาพกราฟิกในเกมนะครับของผมมันจะมีอาการกระตุกหรือ lag หน่อยนะครับเพราะว่าดันไปลงตัวเกมในฮาร์ดดิสก์นะครับจริงๆต้องลงใน เอ เอส ดี นะมันจะแบบโหลดพวกไฟล์หรือ performance ได้ดีกว่านี้นะครับนะ เออ มันก็เลยแบบ เนี่ยมันจะมีอาการกระตุกอะไรแบบนี้อันนี้เป็นที่ตัวฮาร์ดดิสก์ด้วยนะครับนะเพราะว่าสเปคที่ใช้อยู่ค่อนข้างโอเคนะครับการ์ดจอก็จะเป็น อาร์ ที เอ็กซ์ สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti นะครับนะมันก็น่าจะไหวอยู่นะ ไม่น่าจะแบบเออกินสเปคอะไรขนาดนั้นนะครับ กราฟิกอะไรแบบโอเคนะครับ เอามาทางนี้ดิเดี๋ยวเดี๋ยวดิเดี๋ยวเดี๋ยวดิ เรียบร้อยไปหนึ่งครับผมเราต้องจัดแบบนี้เบาๆนะเบาๆเบาๆเบาๆ เราไม่อ่าวิ่งสำหรับผู้เล่นที่ชื่นชอบการเล่นเกมมือถือแนะนำร้านนี้เลย YADA Game Center ถูกและดีและปลอดภัยเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงมีเกมมากมายไม่ว่าจะเป็น Metal Slug Awakening Honkai Impact Tower of Fantasy Arknights Harry Potter Blue Archive และเกมอื่นอีกมากมายได้ที่ YADA Game Center ไม่ทันไม่ทันไม่ทัน โอ้ my god กระตุกยับเลย หือ โอ้โดนเนี่ย อันนี้ก็ตกจากที่แบบเอ่อใครจะเล่นก็ลงในเอ่อ เอ เอส ดี นะครับพอดี เอ เอส ดี ผมมันจะเต็มแล้วมันไม่พอพื้นที่มันไม่พอนะครับใช้แค่ห้าหนึ่งสองอยู่เอง <laughs> ไม่ค่อยได้ลงเกม พี ซี นะครับลงลงเสร็จก็ลบทิ้งนะครับนะ พื้นที่ไม่พอโอ้ my god คือโหมดตอนนี้มันอ่าเขาเปิดให้เล่นแต่ multiplayer ที่เป็นตัวแบบ อ่าลองเล่นนะครับ เบต้านั่นแหละนะครับ ภาพกราฟิกอะไรแบบนี้โอเคนะครับ ส่วนใหญ่เราจะโดนแบบเขาจัดการนะ เราไม่ได้จัดการเขาเลยนะครับ เราจะโดนเขาจัดการซะมากกว่า หืม โอ้โดน มาไหมเนี่ย โอ้โหกำลังออกไปโอ้ my god ต้องบอกก่อนนะว่าผมเล่น เอ พี เอส ไม่เก่งนะครับเพราะฉะนั้นเราจะเห็นแบบ อ่าศพกระโดดไปกระโดดมาได้ ใครที่ตามช่องผมก็จะรู้นะเดี๋ยวเนี้ยเดี๋ยวพออัดคลิปเสร็จเดี๋ยวก็ลบแล้วนะครับ เล่นแค่ตาเดียวนี่แหละนะครับ เล่นอะไรเยอะแยะโอ้ my god เฮ้ย <laughs> เราก็แบบเล่นไม่ได้โหดอะไรแล้วแบบโอ้เข้ากันมาข้างหลังนอ นออายเอ้ย กำลังจะเทสอาวุธ คือไม่ต้องวิ่งกันไปไหนเลยนะ กำลังแบบเออลองเทสอาวุธ <laughs> โอ้ my god เดี๋ยว test ตรงนี้ก็ได้พ่อหนุ่ม เนี่ย reload ตุ้ม test เฉยๆนะครับ ตุ้ม โดนพวกตัวเองนะครับ จริงๆเราไม่ควรวิ่งไปไหนไกลนะครับเพราะว่า รู้สึกว่าเออ ตุ้ม ขนาดเพื่อนเราวิ่งไปนิดหน่อยนิดหน่อย ยังเรียบร้อยเลยนะผู้ชม ขาดแล้วกันขาดแล้วกัน จะมีใครไหมแถวนี้ โอ้โห เฮ้ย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  อันนี้คือแบบอ่าที่ผมอยู่กับที่นี่คือผมอยู่ได้นานมากเลยนะท่านผู้ชมครับ แล้ววิ่งไปบวกเราก็ บ่ไหวแล้วบ่ไหว โอ้โห อลังการกันแท้ๆนะครับท่านผู้ชมครับ อะไรจะโหดร้ายขนาดนี้นะครับโอ้ my god โอ้ได้หนึ่งคิวว่ะ ได้หนึ่งคิวว่ะ ทางเดิมเลยเมื่อกี้ที่เราดักตรงนี้นะครับ ชอบมีแบบอ่า เขาวิ่งมานะ โอ้ my god โอ้ my god อย่างแม่น เราแบบเล่นแบบ เอาตรงๆนะผมเล่นเกม เอฟ พี เอส กากมากนะครับเกมที่ผมเล่นแล้วดูดีก็คือเกมฟุตบอลนะครับพอเล่นได้นะไม่ได้ถึงกับเก่ง พอเล่นได้นะไม่ถึงกับเก่ง โอ้โห อืมมั่วไปก่อนครับผมใช้ลูกมั่วไปก่อน โยนมาอีกแล้ว เราใช้ลูกมั่ว เข้าไว้นะ โอ้โหวิ่งแล้ววิ่ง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  ข้างหลังเหรอ เฮ้ย เฮ้ย โอ้โหเฮลิคอปเตอร์เฮ้ยมีเฮลิคอปเตอร์ให้เล่นด้วยเหรอ เอ้ย เฮ้ย จะไปใครจะไปสอยเขาได้นอกจากเฮลิคอปเตอร์เหมือนกัน เราจะสอยเขาล่วงไหมเนี่ย โอ้โดนโดนโดน โดนแล้วไหมล่ะ โดนแล้วไหมล่ะ โดนโดนโดนเฮ้ยเจ๋งว่ะและเฮลิคอปเตอร์เอามาจากไหนก็ไม่รู้นะครับ ยังลอยอยู่แถวนี้หรือเปล่าเอ่ย เฮลิคอปเตอร์มันยังลอยอยู่แถวนี้หรือเปล่าเอ่ย วิ่งไป โอ้โห มารุมมาต้มกันจังเว้ย อยากจะขับเฮลิคอปเตอร์กับเขาบ้าง เรียกโอ้ my god เล่นจนเซ็งแล้วท่านผู้ชม มีอะไรที่แบบเออ อ่าผมยิ่งกว่าไอ้นี่อีกนะคนเล่นในเพจ บอกเลยว่าเล่นไม่อ่าเรียกว่าเล่นไม่เป็นเลยดีกว่านะครับนะเราก็วิ่งวิ่งเข้าไปบวกบวกเอา นะ วิ่งวิ่งเข้าไปบวกบวกเอา เข้ามาแล้วนะเข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว ตูมเห็นไหม อันนี้เป็นภาพบรรยากาศแบบโดนตูมนะครับเนี่ยเขาวิ่งมาตูมอย่างสวยงามครับผมเราก็วิ่งออกมาแบบ สุดยอดครับไม่มีอะไรแบบสุดยอดไปกว่านี้อีกแล้วนะครับนะ ผมยิงได้ตัวหรือสองตัวนี่แหละมั้ง ผมน่าจะได้ตัวหรือสองตัวนี่แหละท่านผู้ชม มากกว่านั้นไม่น่าจะได้ละ เฮ้ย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  อือหือมาข้างหลังมาข้างหลัง สาววิ่งหลบไปนิดนึงนะครับแล้วก็มาเจอกันอีก เอ้ย my god ไปไหนหรอวะ น่าจะไปแล้วแหละไม่น่าจะอยู่ให้เรายิงแล้วนะครับ เอาโหแค่เปิด เขาเรียกอะไรนะ แค่เปิดดูสกอร์แม่งก็โดน <laughs> Oh my god อือหือ โอเคท่านผู้ชมครับก็สำหรับใครที่อยากจะลองเกมนี้นะครับนะโอ้โหโดนปืนพกเขาเจ็บ <laughs> ใครอยากจะลองเล่นเกมนี้นะครับเล่นได้ถึงวันที่เก้านะใครสนใจไปลองดูกันได้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ